แล้วต้นไม้นั่นนะขวามืออูของมันเนินเลยนะดูดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโลภโลภ
ผมวิ่งชาร์จได้ปะ
เอางั้นเลยพี่ระวังแห้ง
ไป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 วิ่ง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 
ผมช่วยยิง cover
คนให้ได้
ยิงกูทำไมเนี่ยเออ ตายไหม
ก็แตกแล้วผมยิงดูแล้ว
สวยพี่โด นาทีนี้มีแต่โด
ไปก็ก็
ไปแล้
ดูกันใหญ่เลยเดี๋ยวพี่ดูกันเองก็ดูกันใหญ่เลย
ว ข้างหลังมีคนมาด้วยพี่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืน
ใช่เหรอ
น่าจะเดาพี่
โอ้โอ้
ผมไม่ได้โปรผมเดาหูฟังเอา
โอ้โหตัวเดียวยังลืมเลยอะตัวเดียวผมลืมเลยอะ
ด่า
ตัวเดียวนี่นอนในซอกต้นไม้เลยพี่
ด่าไอสัตว์
แม่
เอามึงแน่เหรอ
ดูด วีรูดดูได้หมดก็ ดูด ดูดดูแล้วดิดดูแล้วดิด
มา
โอ้ตะกาก็เอาเคลียร์วิวอะ
จะฆ่ามึงด่าให้
ไปก่อนเราได้เวลาลาจากเซิร์ฟนี้กันก่อนละ
พี่พี่ หาโล่ก่อนพี่หาโล่ก่อน
นี่ตั้งหน้าเลย
โล่โล่ โล่ตั้งดูดดูช่วยกันดูดพี่ดูดแล้วไวไว ไวไว อุ้ยอุ้ยของโคตรเยอะ
คนไม่มีปืนล่อ
พอแล้วพี่ผมไม่โลภผมไม่โลภไปแล้วผมไม่โลภ